ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ที่เคารพ กับผมนายปรีชาโตมี ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแพร่ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในการเปิดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อป้องกันในที่โล่งฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า Kick Off ระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ กระผมขอนำเรียนความเป็นมาของการจัดกิจกรรมในวันนี้มาตรฐาน ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนของทุกปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนื่องจากในช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนธันวาคม มักมีการจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่การเกษตรของฝุ่นละอองขนาดเล็ก ก่อให้เกิดสภาพฟ้าหลัวมีหมอกควันปกคลุมขึ้น ทำให้คุณภาพอากาศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่าส่งผลกระทบให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพของประชาชน ระบบนิเวศป่าไม้ ในการป้องกันปัญหาฝุ่นละอองจากไฟป่าและการเผาในที่โล่งที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กล่าวให้ประสบผลสำเร็จ เน้นการป้องกันก่อนเกิดเหตุประชารัฐ การเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงที่มีการเผาซ้ำซากในทุกๆปี ตลอดจนการไฟ การทำป่าเปียก การสร้างฝายชะลอน้ำ การปลูกป่าชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแพร่ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สำนักจัดการแพร่กรมป่าไม้ ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย จึงได้จัดตลอดจนเครือข่ายด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่จำนวนประมาณ ห้าร้อย คน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านการรณรงค์เพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและการเผาในที่โล่งฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า
ท่านปลัดจังหวัดแพร่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแพร่ ท่านผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสาม สาขาแพร่ ผู้บริหารท้องถิ่น ท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนจิตอาสาและผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์เพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่า และการออฟระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ ตามที่ท่านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแพร่ได้กล่าวรายงาน จังหวัดแพร่เป็นหนึ่งในสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือ ที่ประสบปัญหาฝุ่นละอองจากไฟป่าและการเผาในที่โล่ง มาโดยตลอด จากข้อมูลการตรวจพบจำนวนวันที่ปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอน หรือที่เรียกกันว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐาน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีจำนวน ห้าสิบ เจ็ดสิบเจ็ด วัน และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวน สี่สิบหก วัน ซึ่งสัมพันธ์กับมีการตรวจพบจุดความร้อนในพื้นที่จังหวัดแพร่ ในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบเก้า จุด และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรวจพบจำนวน เช่นการเผาป่าเพื่อหาของป่า การล่าสัตว์ การเผาพื้นที่ การเกษตรเพื่อลดต้นทุน ให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน ส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการบูรณาการความ โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงเพื่อให้การดำเนินงานเกิดผลสำเร็จอย่างแท้จริงประสิทธิภาพของการดำเนินงาน โดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแพร่รับผิดชอบตัวตัวชี้วัดย่อยสองตัวชี้วัดได้แก่หนึ่งความสำเร็จของการจัดการไฟป่าและการเผาในที่โล่งฮอตสปอตจากค่าเฉลี่ยย้อนหลังสามปีไม่เกิน สามพันห้าร้อยยี่สิบแปด จุด สอง ความสำเร็จในการควบคุมฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า จำนวนวันที่ พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานลดลงร้อยละ สามสิบ จากค่าเฉลี่ยย้อนหลังสามปี ไม่เกิน สามสิบเอ็ด วัน ทีนี้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีนโยบายต่อไม้กิ่งไม้ออกจากป่า เพื่อลดปริมาณเชื้อเพลิงเพื่อนำไปใช้ประโยชน์เช่นการนำไปเป็นเชื้อเพลิงชีวมวล การนำไปทำปุ๋ยลดการเผาให้ได้มากที่สุด ในการจัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและการเผาในที่โล่งฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า การ Kick OFF ระดับจังหวัดในวันนี้ นับเป็นการเริ่มต้นในการกระตุ้นให้ทุกภาคส่วน และการเผาในที่โล่งเกิดความตื่นตัวในการเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาในพื้นที่ให้ประสบความสำเร็จเพื่อสุขภาพของประชาชนตลอดระดับจังหวัดและขออำนวยอวยพรให้การจัดกิจกรรมครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ
ครับลำดับต่อไป
บ่เผาเฮาทำได้ คนแพร่บ่เผาเฮาทำได้
ค้างไว้ก่อนครับค้างไว้ก่อน
เอาข้างไว้ก่อน
ขอบพระคุณครับหลังจากนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
สำเนียงใช่ไหม
จังหวัดแพร่นะครับปล่อยขบวนรถเพื่อออกประชาสัมพันธ์เพื่อแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและเผาในที่โล่งครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับขบวนรถที่ออกไปก็จะเป็นรถประชาสัมพันธ์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมป่าไม้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่จะออกไปประชาสัมพันธ์ให้กับ พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบนะครับว่ากิจกรรมการเผาในที่โล่งนะครับไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดแพร่เลยนะครับนอกจากจะเป็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับพวกเราในเรื่องของผลกระทบต่อสุขภาพนะครับปีนี้ก็จะเป็นอีกปีหนึ่ง ที่การแม้ว่าจะเป็นนอกช่วงนอกฤดูกาลเราก็จะมีการ ครับนอกจากนี้ก็ยังมีหน่วยงานปภนะครับที่เข้ามาร่วมในขบวน รถนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์ในกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับ
การทุกภาคส่วนนะคะโดยเฉพาะในช่วงของการงดเผา
ครับ
ค่ะ
ครับที่หน่วยงานของพวกเรานะครับมีหน้าที่ในการที่ระวังในเรื่องของการไม่ให้เกิดในเรื่องของนะครับทำให้อากาศไม่ลอยขึ้นไปที่สูง
ค่ะ
นะครับเมื่อเราเผาแล้วก็จะทำให้
อาสาสมัครเกี่ยวกับการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าของเราก็มาร่วมด้วยนะคะวันนี้ก็ขอช่วยประชาสัมพันธ์นะคะเศษกิ่งไม้ใบไม้บริเวณบ้านและพื้นที่สาธารณะในหมู่บ้านค่ะเราจะไม่เผาวัสดุเหลือใช้นะคะรวมถึงในพื้นที่การเกษตรไร่สวนนะคะและจะนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาใช้ประโยชน์นะคะอย่างเช่นซังข้าวโพดนะคะเราจะนำไปเป็นเชื้อเพลิงนะคะฟางข้าว
ทุกท่านนะครับที่ ยกมือหน่อยไฟป่า
ผมในการไฟป่าแพร่ขออนุญาต ชี้แจงบรรยายเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ดับไฟป่าในการควบคุมไฟป่า ในพื้นที่จังหวัดแพร่ครับ ครับผม ในโอกาสนี้นะครับผมขออนุญาต
ในร่ม
ให้ มีอยู่สามชนิดนะครับสามชนิดไฟป่าและไฟเรือนยอด เรานะครับ ไฟที่เกิดขึ้นนะครับไฟที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดแพร่ ส่วนใหญ่นะครับเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบทั้งหมดนะครับอย่างนี้นะครับที่เห็นนำมา แนะนำในวันนี้ อุปกรณ์นะครับแนวกันไฟคัดแยก วัสดุหรือสิ่งที่จะเป็นเชื้อเพลิง นะครับ โดยที่ไม่ไม่มีถังครับเป็นเครื่องเป่าลมเขาก็พัฒนาให้ใช้ได้ดียิ่งขึ้นครับมีการต่อท่อถึงสามท่อนก็ให้เหมาะสมกับการใช้งานในพื้นที่ป่า นะครับถ้าเกิดการแพร่นะครับ ก็จะใช้ได้ดี แทนที่เราจะใช้ไม้กวาด ที่ทำจากทางมะพร้าวหรือ ต้นไม้ที่เราไปตัดออกตามป่าเพื่อลดความเสียหายแล้วก็พัฒนาทำแนวกันไฟในขณะที่เกิดไฟไหม้อยู่เพื่อดับไฟนะครับทำแนวกันไฟเพื่อดับไฟ
สร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชน ทุกท่านนะครับเพื่อที่จะ
ความชื้นก็
เราต้องระมัดระวังนะครับอย่าไม่เผาไฟป่า กำลังไม่คิดปฏิบัติการไฟป่า นะครับกำลังจะสาธิต
มาเราก็ทำได้ดีใช่ไหมแต่ปีนี้รัฐบาลตั้งเกณฑ์ไว้สูงมากนี่เอ่อท่านว่าเป็นไปได้ไหมที่ว่าเราจะทำตามที่เกณฑ์ของรัฐบาลในการดับไฟป่าดูหมอกควัน
อ๋อ เป้าหมายในการทำเรื่องนี้นะครับ เราเอาประชาชนเป็นตัวตั้งนะครับก็คือว่าเราต้องการให้คนแพร่เนี่ยมีสุขภาพดี จากการที่ได้รับอากาศเข้าไปทางจมูกนะครับ เหตุที่มันเกิดก็เพราะว่าช่วงฤดูแล้งเนี่ยโดยเฉพาะ เข้าเรื่องมกราคมจนถึงพฤษภาเนี่ยอากาศความกดอากาศรวมถึงอากาศมันร้อนมันแรงนะครับ สภาพเชื้อเพลิงอะไรเนี่ยมันเกิดการเผาขึ้นนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพื้นที่ ในสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือแล้วก็สิ่งเหล่านี้ทวีความรุนแรงขึ้นทุกวันนะครับปัญหานี้ ค่าฮอตสปอตเรามีดาวเทียมวัดก็แต่ละจังหวัดก็ขึ้นกันเต็มเลยนะครับแล้วก็ ค่าวัดอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันก็มีค่าที่วัดเกินหรือไม่เกินถ้าเกินก็จะมีผลต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานสมัยใหม่มันวัดได้นะครับว่า อะไรที่ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนเขาก็จะเอาตัวข้อมูลตัวนี้แหละมาดู การทำงานในการเตรียมการ ของจังหวัดแพร่เนี่ยเราเน้นเรื่องการป้องกันและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะครับ เราคิดว่าเป้าหมายที่เราตั้งไปเนี่ยเป็นเป้าหมายที่ท้าทายเราไม่ตั้งเป้าหมายเพื่อง่ายๆแล้วก็ผ่านไปสบายๆโดยไม่ต้องออกแรงอะไรมาก ยิ่งท้าทายเท่าไหร่ยิ่งดีมากเราเรามองว่าถ้า จุดความร้อนลดลงนะครับรวมถึงค่าวันที่อากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ลดลงเนี่ยของเราปีนี้เราตั้งย้อนหลังสามปีเนี่ย hotspot เราต้องไม่เกินสามห้าสองแปดจุดนะครับ หนึ่งมกราจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภารวมถึงค่าอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย นะครับเราต้องไม่เกินสามสิบเอ็ดวันนะครับเกินห้าสิบเนี่ยไม่เกินสามสิบเอ็ดวันนะครับก็สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องท้าทายเพราะว่าเราสู้กับสภาพดินฟ้าอากาศ สู้สู้กับสิ่งแวดล้อมที่มันนอกเหนือจากการควบคุมของมนุษย์แต่ว่าถ้าเรามีการร่วมมือร่วมใจกันเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากฝีมือมนุษย์แทบทั้งสิ้นนะครับการติการเผาการอะไรพวกนี้แล้วก็เกิดในพื้นที่ป่า เพราะฉะนั้นต้องลดสาเหตุลงให้ได้สาเหตุของสิ่งเหล่านี้ไปวิเคราะห์ให้ได้ว่าอะไรคือสาเหตุแล้วก็จัดการกับสาเหตุนั้นนะครับก็ดีขึ้นตามลำดับครับในการจัดการของภาครัฐดึงเอาพี่น้องประชาชนมามีส่วนร่วม ทั้งมาให้เป็นอาสาสมัครมั่งทั้งให้กำหนดพื้นที่เสี่ยงมาทำงานร่วมกันมั่งทั้งกำหนดพื้นที่ขอบระหว่างพื้นที่ป่ากับพื้นที่ที่ชาวบ้านอยู่การจัดการระหว่างพื้นที่ป่ากับความสัมพันธ์ของพี่น้องประชาชนที่ทำมาหากินอยู่เนี่ยมีผลสำคัญต่อปัญหาเรื่องนี้จังหวัดแพร่ให้ความสำคัญเรื่องนี้เราคิดว่าปีที่เราได้รับความชมเชยจากหน่วยเหนือนะครับว่าทำได้ดีนะครับคือหน่วยเหนือไม่ต้องส่งกำลังมาช่วยมากปีที่แล้วแต่ปีนี้เราก็ตั้งใจเช่นนั้นเหมือนกันนะครับว่าจะทำให้เต็มที่แต่ต้องอาศัยพลังจากทุกภาคส่วนแล้วก็แบ่งงานกันทำไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคประชาชนรวมไปถึงพี่น้องประชาชนทุกครัวเรือน สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ คนของจังหวัดแพร่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าหลังเนี่ยต้องมีส่วนร่วมกันนะครับคงไม่มานั่งดูแล้วบอกว่าโอ้เผาแหมมอบมือขายจัดการนะครับเราคงไม่ไปชี้นิ้วว่าเป็นความบกพร่องของใครแต่เราต้องช่วยกันในส่วนที่เราทำได้นะครับก็ขอเรียนพี่น้องประชาชนเรียนไปถึงผู้ได้รับฟังว่าทุกคนมีส่วนร่วมในการจัดการกับปัญหานี้ครับ
ค่ะ ค่ะท่านคะอ่าด้านงบประมาณและอุปกรณ์นะคะ จะมีเพียงพอไหมคะเพราะว่าปีผ่านๆมาน่ะได้เห็นว่าขอรับบริจาคจากประชาชนนะคะ
อ๋อนั่นเป็นส่วนหนึ่งครับเป็นส่วนหนึ่งที่มีน้ำใจต่อกันทุกทุกภาคส่วนเขาก็อยากมีบทบาทในการดูแลปัญหาส่วนรวมนะครับเราก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะครับแต่ส่วนภาครัฐเนี่ยก็มีการจัดสรรอยู่แล้วนะครับทั้งหน่วยต้นสังกัดที่เรียกว่าฟังก์ชันกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งจังหวัดก็จัดงบให้ทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งนายอำเภอเขาดูแลเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับในการในการดูแลพื้นที่อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่มากพอที่จะทำเหมือนทุกเรื่องตามปกติได้นะครับแต่ว่าเราก็ให้สำคัญกับจุดที่ควรจะทำงานให้คนทำงานได้ได้มีกำลังตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนภาคส่วนของประชาชนเนี่ยในการมามีส่วนร่วมก็ปกติแล้วครับมีการร่วมกันบริจาคร่วมกันบริจาคสิ่งของบริจาคมีปัญหาร่วมกันเขามาได้แสดงบทบาทก็เป็นเรื่องดีครับเราก็เปิดพื้นที่ให้เขาเล่นครับ